เอาให้ไป
เอาพี่ก็ปีมา
แต่แบบนี้มีไม่มีมีไม่มีป่ะแกเบิ้ง แกเบิ้งไงเบิ้งเบิ้งเบิ้งนะครับ
มีมีพกไอ้นี่มีพกบอกทีมงาน
มี
เอามาเบิ้งน้ำ
ดูเจ้าหน้าที่นะ
เอามีเอามีมี
ผมคิดผมคิดว่าเป็น มันพวกมันคือยาบ้านเนี่ย
เฮโรอีนเนาะ
เนี่ย
ทำมาที่เขาได้แล้วมันขึ้นมาหลายเลยเจ้าเลย
ครับ ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกที่เป็นข้อมูลเฉยๆมีอะไรที่เป็นประโยชน์ครั้งแรกเลยเหรอ
สอบสอบเต็มเลย
ได้ค่าจ้างครับ ยังเอารถเอารถใครมา
ผมมาจอดไว้
เขามาจอดไว้ให้
จอดที่ไหนล่ะ
มันแหน่งเฮโรอีนนะ
เป็นยังแกเบิ้งแกปากปากเบิ้งสอบเบิ้งเบิ้งอันเดียว
ป่าสอบเลย
ปากสอบไม่เป็นเลยปากปากปากเป็นเป็นยังไง
โทรศัพท์ในรถปะ
นี่เดียวเนี่ยไปตรงนี้เก็บเก็บอะไรโทรศัพท์เดี๋ยวนะโทรศัพท์เลย โทรศัพท์เลยเอามาเอามา
เฮโรเฮโรอีน
เขาจ้าง
แม่น
แสนนึง
เฮโรอีน
ต้องให้การเป็นประโยชน์นะงั้นโทษมันจะหนัก ให้การ
เฮโรอีนมันนะ
สั่งการได้ผ่านอะไร
โอ้ยมันเฮ่นะ
พอแล้ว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 
คืออันนี้ที่บอกว่ามันก็ดีกับเราเองไม่งั้นเราจะรับเป็นเจ้าของยาไหมล่ะ เออมันหนักนะ
เฮโรอีนครับ
ส
สารบริสุทธิ์อย่างเดียวเลย นี่ยังล่ะมึงคนยังมา หีบห่อแบบนี้ ตามการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยปกติเป็นเฮโร
แข่งอีกยังไงเป็นแข่งกัน แข่งหายแข่งกันอยู่ เนื้ออยู่บ่แดงแล้วได้แบบนี้แล้วจะมาหนักมาก
เนี่ยเราเรายังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เราได้มีการตรวจสอบแล้วก็ได้สั่งการในการขยายผลไปถึงตัวผู้สั่งการนะครับ แล้วก็ผู้ที่ร่วมกระบวนการนะครับ เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเราเราได้ข้อมูลบางส่วนนะครับ ที่จะสามารถขยายผลไปถึงผู้สั่งการได้นะครับ ก็ฝากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทางตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ย เรา เด็ดปีกนักค้ารายย่อยนะครับ ในชุมชนแล้วก็มีการสกัดกั้นการลำเลียงตามแนวชายแดนนะครับ รวมถึงการส่งผู้ป่วยนะครับ ผู้ติดยาเสพติดเนี่ย เข้าไปสู่การบำบัดนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลเองกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะมุ่งมั่นทุ่มเทและทำงานเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเต็มกำลังครับ ขอบคุณครับ
ท่านคะ มาที่ภาคอีสานแล้วก็คือขนไปที่พื้นที่ภาคเหนือเหรอคะท่าน
มันเป็นการข้ามจากจากประเทศเพื่อนบ้านมานะครับ แล้วก็ได้มีการลำเลียงไปสู่พื้นที่ชั้นใน น่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนกลางครับ
เอ่อการขนเฮโรอีนเนี่ยของของผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ เป็นครั้งแรกหรือว่าที่ผ่านมาเขามีการขนยาเสพติดชนิดอื่นไหมคะเช่นกัญชาหรือยาบ้าไหมคะท่าน
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเคยเคยถูกจับในคดีครอบครองเพิ่งเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนมกรานะครับ แล้วก็มามารับจ้าง ขนในในในครั้งนี้นะครับ
แล้วประเทศที่สามที่จะออกไปอะคะท่านคือไปยังประเทศไหนคะ
คือตอนนี้เราเราเรา ก็ยังไม่ทราบว่าพื้นที่ที่ประเทศที่สามที่ต้องการเฮโรอีนนะฮะมีหลายประเทศอยู่นะครับ คงคงจะไปพักพักยาอยู่ที่ในในพื้นที่ทางภาคเหนือตอนกลางอยู่นะครับ แล้วคงมีการกระจายไปอาจจะใช้ในพื้นที่ด้วยส่งส่งไปพื้นที่ประเทศที่สามด้วยครับ
เอ่อขออนุญาตค่ะช่วยอธิบายในส่วนว่าคือถ้าจริงๆเหมือนทางเหนือเองเนี่ยการขนย้ายยาเสพติดเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะไม่ได้ต่างกับชายแดนของทางบ้านเราอะค่ะการที่จะไปทางภาคเหนือตอนกลางเนี่ยมาทางอีสานมันสะดวกกว่าหรือว่ายังไงคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับผู้สั่งการ
อืม
ผู้สั่งการครับ การกระจาย ยาเสพติดในใน ชั้นในกับต่างประเทศก็ก็แล้วแต่มีการ connection กันมีการติดต่อกันไปในช่องทางไหนครับ
เอ่อผู้ต้องหารายนี้ค่ะจากการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย เกี่ยวข้องกับ ผู้ค้าในพื้นที่ภาคสี่ ไหมคะ แบบว่า ก่อนหน้านี้เรามีการกวาดล้างจับกุมขบวนการค้ายาเสพติด แล้วขบวนการเนี้ยสั่งการให้ผู้ต้องหารายเนี้ยขนเฮโรอีนมาหรือเปล่า
อ๋อเรื่องเรื่องเรื่องนักค้าเนี่ยตอนที่ที่ผู้ต้องหาเคสนี้ออกมาเนี่ย เอ่อเขาเขามีพื้นที่อยู่ในในพื้นที่ของของทาง ทางภาคเหนือตอนกลางนะครับซึ่งอยู่นอกพื้นที่ของเรานะครับ
อืม
แต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเขารับงาน รับงานมามามาขน ลำเลียง ยาเสพติดนะครับ จริงๆเราคิดว่าน่าจะเป็นยาบ้าด้วยซ้ำไปนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะ ยึด ตรวจจับนะครับเป็นเป็นเฮโรอีนกับไอซ์เนี่ยเยอะมากนะครับเพราะยาเสพติดของเราในเรื่องของยาบ้ามาเนี่ยมีทุกประเภทเลยนะครับตอนนี้มีการ ช่องทางการลำเลียงมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเองทางภาคภาคอีสานตอนเหนือเองเนี่ยก็ก็มีการที่จะ เข้ามานะครับในทุกพื้นที่นะครับทั้งห้าจังหวัดแต่ทางตำรวจภูธรภาคสี่โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยก็ได้มีแผนในการสกัดกั้นร่วมกับทางภาคทหารฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทุกส่วนนะครับมีการแผนการปฏิบัติกันอย่างชัดเจนครับ
คดีที่เพิ่งถูกปล่อยตัว
ก็จะเห็นว่าพวกนี้บุคคลพ้นโทษก็ยังยังยังมาดำเนินธุรกิจ นะฮะซึ่งซึ่งยาเสพติดมันคือธุรกิจพอพ้นโทษออกมาเนี่ยก็ก็ยังต้องต้องต้องมา
เขา
มีแผนพฤติกรรมแบบนี้อีก
ถูกจับในพื้นที่ภาคสี่ไหมคะหรือว่าอยู่ในเพชรบูรณ์คะ
เพชรบูรณ์ครับ
เส้นทางการลำเลียงอะค่ะคือถ้าเขาไปได้มันจะต้องผ่านเส้นทางไหนบ้างคะ ไปถนนสายรองหรือว่าไปยังไงคะ
เรา เรากำลังติดตามเ เส้นทางที่เขาเข้ามา แล้วก็เส้นทางที่เขาจะไป นะครับเพื่อเพื่อไปถึงผู้สั่งการนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมูลค่าเองแล้วก็ยาเสพติดเองเนี่ยเฮโรอีนเนี่ยล็อตนี้ถือว่าเป็นเป็นล็อต ที่ที่ใหญ่มากนะครับของของที่ตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ยสามารถจับกุมและสกัดจับได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ในระหว่างขยายผลที่จะไปถึงตัวผู้สั่งการจริงๆ
ท่านคะลักษณะการขนย้ายอะค่ะคือด้วยพอภาคสี่เองเนี่ยเราสั่งกำลังลงพื้นที่ในการติดตามแล้วก็มีเส้นทางที่เขาใช้เป็นประจำจริงๆแล้วอย่างล็อตเนี้ยมันมีเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นอีกไหมคะหรือว่าเขาก็ยังใช้เส้นทางเดิมในการขนย้ายหรือลำเลียงออกไปอยู่คะ
เขาเขาใช้ทุกเส้นทางนะครับ ใช้ทุกเส้นทางแต่เราก็มีแผนแผนแผนการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับแผนการสกัดกั้นการลำเลียงนะครับแต่ละจังหวัดเนี่ยเราเราเรามีแผนแผนอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเราเราสามารถที่จะสืบทราบว่าจาก จุดที่จุดที่จะขึ้น ในการลำเลียงไปเส้นทางไหนบ้างนะครับเราก็ได้มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็กำหนดแผนการปฏิบัตินะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง สกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดผ่านเข้าไปพื้นที่ชั้นในครับ
เหมือนช่วงหลังเนี่ยค่ะจะมีการจับผู้ต้องหาได้ด้วยนี้คือน่าจะเป็นนโยบายหรือว่าเป็นแผนการปฏิบัติงานที่แบบให้เข้ามาในพื้นที่ชั้นในเพิ่มมากขึ้นไหมคะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าจับตามริมโขงเองอาจจะต้องหนีลงเรือหางยาวหายไปในความมืดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสี่ก็มีการ ประสานงานกับทางฝ่ายทหารนะครับแล้วก็ฝ่ายกรมนฝ่าย ของนรคเองนะครับว่าใครรับผิดชอบส่วนไหนนะครับตามแนวชายแดนอาจจะเป็นของฝ่ายทหารนะครับในพื้นที่ชั้นในมามาเราก็มีเป็นใยแมงมุมก็เป็นพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคสี่ที่จะ รับผิดชอบครับ